ทำไมพระพุทธเจ้าท่านถึงทำให้เรามีวันพระวันศีล อันนี้เป็นสิ่งที่น่าคิด พุทธองค์นี่ สุดยอดของมนุษย์ เพราะว่า ธรรมดานี่ ทางวิทยาศาสตร์เนี่ยพอเราเพิ่งมารู้ว่า เวลาวันคืนข้ามกันเนี่ย เช้าชั่ว เย็น แล้วก็จากเย็นไปก็ออกไปถึงมืด เป็นค่อนคืนรุ่งแจ้ง สรุปก็คือเช้ากับค่ำ เกิดจากแรงดึงดูดนะยังวิทยาศาสตร์ว่าโลก ทำมุมกับพระอาทิตย์ทำมุมกับดวงจันทร์ทุกวัน มันก็จะเป็นอย่างเงี้ยเกิดน้ำขึ้นน้ำลง พอเวลาเรา สังเกตเวลากลางคืนเนี่ยน้ำก็ขึ้นมา เช้ามามันก็ลดถอยลงไป ชีวิตของคนเราถ้าเปรียบดูดัง สายน้ำก็เหมือนชีวิตมีขึ้นมีลง บางวันก็ดีบางวันก็ไม่ดีแล้วแต่อารมณ์คน บางวันนี่เราก็ใจดีบางวันก็ใจไม่ดีและโดยเฉพาะข้างแรมเนี่ย โยมลองสังเกตดูเนอะเวลามันเกิดเหตุการณ์รุนแรงเนี่ย ส่วนใหญ่มันจะเกิดในข้างแรม อย่างคนฆ่ากันก็ดีฆ่ากันอย่างรุนแรง ปาดเนื้อเฉือนตัว ให้เป็นลุ่งลุ่งลิ่งลิ่งไปหมด ก็เพราะว่าความ ที่จิตมันมีอาฆาตเยอะ วันพระวันศีลเนี่ยพุทธเจ้าท่านจึง ให้เราเนี่ยถืออุโบสถ การถืออุโบสถนี่ อุโบสถนี่หมายถึงการเข้าอยู่จำประพฤติวัดปฏิบัติ อุโบสถมีอะไรบ้างก็ คนที่รักษาศีลอุโบสถ หนึ่งเว้นจากการฆ่าสองเว้นจากการลักทรัพย์สามเว้นจาก การประพฤติผิดในกามมาประพฤติพรหมจรรย์แทน พรหมจรรย์ก็คือมาเจริญพรหมวิหารเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา แล้วมาเจริญ การเว้นจากการมุสาจากการดื่มกินสุราเว้นจากการดื่ม กินในเวลาวิกาลเว้นจากการฟ้อนรำขับร้องประโคมดนตรี เว้นจากการนอนที่นอนอันสูงอันใหญ่ ตัวอย่างเนี้ย มันมีมาตั้งแต่โบราณโบราณ อย่าง เรื่องที่หนึ่งอย่างเช่นนายติณบาล ตินะนี่มันแปลภาษาบาลีว่าแปลว่าหญ้า ต้นหญ้าเราเนี่ย นายติณบาลเนี่ยเป็นคนจน ไปเป็นคนใช้ของท่านเศรษฐี แล้วก็มีหน้าที่ที่ดูแลสวนถ้าพูดง่ายๆก็คือ อย่างคำว่าเทศบาลเนี่ย การดูแลแบบ ในเขตที่ดูแลได้เนี่ยเทศาภิบาล เขตเทศบาลอย่างเงี้ย ก็ดูแลตามเขต แต่ทีนี้นายติณบาลนี่ดูแลเฉพาะเขต เช่นดูแล สวนของท่านเศรษฐี แต่งต้นไม้ปลูกต้นไม้ตัดต้นไม้เนี่ยดูแลไม่ให้หญ้าขึ้น นายติณบาลเนี่ย ได้ข้าววันหนึ่งเนี่ยลิตรหนึ่ง พอเลี้ยงชีวิตจากท่านเศรษฐี เขาว่าตัวเองจน นายติณบาลก็เลย อยู่แบบ คนที่เจียมตัวรู้ตัวว่า ตัวเองเกิดมาจน ทีนี้นายติณบาลไม่เคยจน นายติณบาลไม่เคยจนแกก็มานึกว่า ได้ยินท่านเศรษฐีบอกว่าอุโบสถอุโบสถก็เลยไปถามว่าเอ๊ะมันเป็นยังไงอุโบสถ แล้วมันมีอานิสงส์อย่างไร ท่านเศรษฐีก็บอกโอ้ย คนจะเปลี่ยนภพเปลี่ยนชาติจากหญิงเป็นชาย หรือว่าจากคนทุกข์คนจนเนี่ยให้เป็นคนร่ำคนรวยได้โดยการรักษาอุโบสถศีล ทั้ง8ข้อที่ว่ามาเนี่ย แล้วก็ให้ประพฤติปฏิบัติตนอยู่เสมอ ด้วยความเป็นผู้ให้นายติณบาลเนี่ยมันทำงี้ ข้าวเนี่ยมันได้วันละลิตรเนี่ย มันก็แบ่งส่วนที่ เอากินสักครึ่งหนึ่งเอาไว้สามมื้อของเขาเนี่ย เขาแบ่งไว้ครึ่งหนึ่ง ส่วนครึ่งหนึ่งเนี่ยเขาบอกว่า เขาเกิดมาจน เขาอยากจะร่ำรวย เขาก็เลยเอาครึ่งส่วนที่เหลือนะทำบุญทุกวัน แบ่งให้สมณะสีพราหมณ์สักครึ่งหนึ่ง แบ่งถวายให้กับคนจนที่มาขอส่วนบุญจากแกนี่สักครึ่งหนึ่งทำแบบเศรษฐี เศรษฐีเขาก็เป็นคนบริจาค นายติณบาลก็ทำแบบนั้น จนอยู่มาตอนวันหนึ่ง ท่านเศรษฐีทอดกฐิน นายติณบาลก็ไม่มีเงินอีก จะทำยังไง มันก็ไปถามท่านเศรษฐีว่าอานิสงส์กฐินนั้นมันเป็นยังไง มันก็เลยบอกว่า ขออานิสงส์กฐินเนี่ยให้เศรษฐีท่านเล่าให้ฟัง เศรษฐีก็บอกคนได้เกิดทำบุญทอดกฐินเนี่ยเกิดมาพบใดชาติใดจะไม่จน จะเป็นคนร่ำคนรวยด้วยทรัพย์จะไม่มีคำว่าอับจนเลย นายติณบาลมันก็เลยโอ้ชาตินี้เราเกิดมาเนี่ย เราถ้าจะเป็นคนไม่ได้สร้างมาในบุญมาก่อน เราถึงเกิดมาจนยากจนข้นแค้นลำบากหนักหนาถึงป่านนี้ มันก็เลยทำอย่างนี้เลย ผ้ามันมีสองผืน ผ้ามันมีสองผืนที่นี่ มันก็เอาส่วนที่ห่มน่ะ ไปขายมามันได้สตังมาในคาถาว่า5 มาศก5 มาศกนี่ก็ประมาณบาทหนึ่ง ประมาณไปซื้อเข็มได้เล่มเดียว ไปซื้อเข็มได้เล่มเดียวมันก็เลยได้เอาเข็มเล่มนั่นแหละ โดยการขายผ้าทั้งผืน ไม่มีเงินที่จะมาร่วมกันอยากจะทำบุญกฐิน มันก็เลยเอาเงินน่ะไปซื้อเข็ม ซื้อด้ายมา เป็นอัฐบริขาร8เนี่ยสำคัญนะโยม1 บาทของพระนี่นะพระจะต้องมีอย่างเงี้ยบาทหนึ่งจีวรหนึ่งสังกติหนึ่ง สบงหนึ่งนะ แล้วก็นอกนั้นก็มี เข็มด้ายและกล่องเข็ม เหล็ก3น้ำ4คือ เหล็ก3นี่ก็มีดโกน เข็มแล้วก็บาตร อันนี้เหล็ก3น้ำ4ก็ ธรรมกะโหลกผ้ากองน้ำผ้าอาบน้ำ ผ้านิสีธิธรรมกะโหลก อันนี้คือ อัฐบริขารที่เป็นผ้ารวม8ก็เป็นผ้าก็3ผืนสมัยก่อนใช้3ผืน ใช้ผ้าสบง อันตราวสกแล้วก็ผ้าจีวรแล้วก็ผ้าสังกติเท่านั้นเอง เขาไม่ได้มีผ้าประคตเขาเหน็บเอา เขาเหน็บเอา นี่คืออัฐบริขาร8ในติณบาลได้1 ใน 8แต่ว่า เรื่องกฐินนี่ก็พูดให้ฟังนี่ กฐินเนี่ย มันไม่จำเป็นต้องเป็น ผ้าใหม่ล้วนไม่ใช่ หรือผ้าที่ ผ้ากฐินนี่ที่จะทอดได้นะเช่น ผ้าเก่าก็ได้ ใครมีผ้าเก่า ผ้าใหม่ก็ได้ แล้วของพระจริงๆเนี่ยพระสงฆ์ทำให้พระสงฆ์ พระพุทธเจ้าเป็นประมุข เย็บผ้าถวาย ตกให้แก่สงฆ์ตกลงกันสงฆ์ตกลงให้พระอนุรุทธพระอนุรุทธเป็น พระเถระรูปหนึ่งซึ่งอยู่ในพระพุทธศาสนาอดีตชาติเคยเป็นพระอินทร์ในยุคก่อนพระพุทธเจ้า นี่แหละ ได้ถวายพระอนุรุทธเถระซึ่งพระอนุรุทธนี่แหละก็เป็นพระในเชื้อพระวงศ์ของพระพุทธเจ้าองค์หนึ่งที่มีตาทิพย์ มีฤทธิ์เหมือนพระพุทธเจ้า อานิสงส์กฐินนี่แหละ จึงได้ชื่อว่า พระที่ได้ถวายผ้าเก่าก็ได้ผ้าใหม่ก็ได้ผ้าตอนหลังมีคหปติจีวรก็อย่างพวกเราได้ถวายกันนี่แหละ ซื้อมาจากตลาดแล้วมาถวายแต่ถ้าพระที่ท่านถือธุตังควัตรอยู่วัดป่า ท่านก็ไปมีผ้าขาว เวลาทอดกฐินแล้วท่านก็ไปทำการเย็บย้อมเหลือก็แจกสงฆ์ไปเป็น ผ้านิสกีสละคืนให้กับสงฆ์ไป ทีนี้นายติณบาลเนี่ยมันไปถวายเนี่ยมันถวายเข็ม เศรษฐีเต็มหมดอะ สังฆทานอะไรโอ้ใหญ่โตโอฬาร ปรากฏว่า นายติณบาล ไปขายผ้า แล้วเอาเข็ม กับด้ายเนี่ย ตอนนั้นอะผ้าขายไปทั้งหมดในธรรมคาถาบอกว่าขายไปทั้งหมดได้มาพอค่าเข็มก็ได้ แล้วที่นี่นายติณบาลมันจะเอาในนุ่ง มันไปเอาใบไม้เนี่ยมาเย็บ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 เอาใบไม้มานุ่ง ดูที่ดูศรัทธาเขาที่ พอเอาเข็มก็ได้เนี่ยไปหย่อนตั้งสัตย์อธิษฐานยกมือไหว้ในกองกฐินก็ร่วมบุญกับ คือร่วมใคร ในบ้านท่านเศรษฐีเขาบอกว่า ใครจะร่วมบุญกฐินก็มาร่วมกัน ในติณบาลมันก็ไม่มีกระตังนี่เพราะมันได้แต่ข้าว แขกมันเป็นอย่างนั้นเพราะว่าเป็นคนจนแล้วมันเป็นอย่างนั้นแหละ ได้กินข้าวพอยังชีวิต มันก็เลยเอาเข็มก็ได้ไปใส่นุ่งผ้าใบไม้ เอาไปใส่ในกองกฐินสัตว์อธิษฐานว่าข้าพเจ้าเกิดมาภพใดชาติใด คำว่ายากจนเข็ญใจอย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ารุ่งเรืองเจริญ และมี ความสุขเหมือนคนอื่นเป็นเศรษฐีได้ เอาเข็มก็ได้หย่อนลงไปในกองกฐินของ เศรษฐีแผ่นดินสะเทือนเลื่อนลั่นเลยโยม พรึบพรับพรึบพรับพรึบพรับโอ้ ขนลุกขนพองกันไปหมดเศรษฐีรู้เรื่อง ขนาดเราเป็นผู้ทำกฐิน เรายังแผ่นดินยังไม่เลื่อนลั่นไม่สะเทือนเลื่อนลั่น แต่นายติบาลมาร่วมวงกฐินเอาเข็มก็ได้มาร่วมบุญกฐินเท่านี้เอง ยังแผ่นดินสะเทือนเลื่อนลั่นเศรษฐีนี่ขอซื้อบุญของนายตินบาลนายติบาลบอกว่า ก็ ซื้อไม่ได้ขายไม่ได้มันบุญมันจะขายยังไงล่ะโยมใช่ไหมมันไม่ใช่มาเป็นห่อเป็น กล่องนี่ใช่ไหม บุญมันไม่ใช่เป็นห่อเป็นกล่อง มันเป็นส่วนที่เกิดกับใจเหมือนโยมมาทำบุญเนี่ย บางคนปิติร้องไห้ มันอิ่มใจเนี่ยสุขมันสุขใจบางคนเนี่ยโอ้อย่างเมื่อวานเนี่ย โยมจากลำปาง โยมจากลำปาง โยมอยู่นิคม นิคมเขต ที่เขามีลำปางอ่ะ นิคมเขต1 ถึง 13เขาเรียกว่าบ้านนิคม หมู่บ้านนิคม ฟัง YouTube ที่จะมาเทศ แต่ว่าคนบ้านนิคมมาทำงานอยู่ นิคมอุตสาหกรรมลำพูนนี่ ห่างจากนี่ไปประมาณสัก3 กิโล นายเสกนี่มันมาทำร้านมอเตอร์ไซค์อยู่นี่ มันมาพูดให้ฟัง โยมสามีแกเนี่ย สามี ของโยมคนเนี้ย ใครเอาอาตมาเป็นอะไรไม่รู้ เมื่อวานเขียนไว้เนี่ยใครเอาไปไม่รู้ ซึ่งพอเขา สามีเนี่ยเข้าไปป่า ไปเดินยังไงท่าไหนไม่รู้ หนามต่ำไม้เสี้ยนหนาม แทงเข้าเท้า แทงเข้าเท้า ป่วยเลือดออก ไปหาหมอหมอใช้ ควานเลยโยม หมอควานเอาเนื้อออกเลยเนื้อเน่า เนื้อเน่าเอาไม้ออกเอาเศษไม้ออก โอ้ ได้เป็นเดือนมากลับมาอยู่บ้านก็ไม่หาย แกก็เลยทำอย่างที่อาตมาบอกแต่งขันธ์ห้าไปขอต่อพระรัตนตรัย ไปแต่งขันธ์ห้าขอขมาต่อดอกห้าธูปห้าเทียนห้านี่แหละ ขอขมาต่อพระรัตนตรัยเสร็จแล้วก็ไปกวาดวัด ละโชหรดัง ละชังหรติ พอกวาดวัดเสร็จกลับไปบ้าน มันมีไม้เศษไม้มาโผล่มาที่หลังเท้า ที่แผลน่ะ ภรรยาแกก็เลยเอา ทิชชู่ห่อไว้ มาดูทีหลังทั้งหนองทั้งเลือดเป็นไม้ ก็หมอเอาออกหมดแล้ว หมอเอาออกหมดแล้วทีนี้มันมาอยู่ได้ยังไงนี่เห็นไหม เจ้ากรรมนายเวรถ้าเขาไม่ยอมนะเขาปิดนะก่อนที่ ไปโรงพยาบาลตอนโดนแทงเนี่ย จนมาถึงตอนไปกวาดวัดเนี่ยได้เดือนกว่าๆแล้ว กวาดวัดแล้วกรวดน้ำอุทิศส่วนบุญกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรเขาถึงจะคลายกรรมคลายเวรมาเห็นเศษไม้โผล่ออกมาทีหลัง เห็นไหม มันแปลกดีนะอันนี้เคสนี้มันแปลกดี เนี่ยอาตมาถึงบอกว่า คนที่มีกรรมเนี่ยมันเกิดจากการที่เราเนี่ยไปสร้างทำในสิ่งที่เราทำตัวเองทั้งนั้นน่ะ เราทำให้ตัวเอง ก็คือหมายสมมติโกรธเขาอย่างเงี้ยเอาปืนไปยิงเขาไปฆ่าเขา ไปทำร้ายเขาอย่างเงี้ยนะ นี่ก็คือเหมือนทำให้ตัวเราเอง สมมติว่า คนมันจนใช่ไหม เหมือนนายตินบาลเนี่ย มันจนใช่ไหมถ้าเศรษฐีไปตีไปเฆี่ยนมันนะ มันก็จะกลายเป็นโทษนะ อีกหน่อยมันก็จะเกิดมาเป็นโรคมะเร็งมั่งอะไรมั่งคือมาแล้วแต่มันแช่งไง คำแช่งเนี่ยสำคัญนะ ทางเหนือเรียกว่าอยู่บ้าน คาหิน หญ้าคามุงคาเนี่ยนะ ถ้าคนใดที่สังเกตดูนะโยมดูนะบ้านใดที่ชอบแช่งชอบด่านะ ชอบแช่งชอบด่า ชอบพูดไม่ดีเนี่ยนะคำผรุสวาจานะ บ้าน จะอยู่เนี่ยยังอยู่ไม่ได้ ด้วยหลังคาที่ดี มุงจากมุงคาเนี่ย คานี่ หญ้าคาที่มุงบ้านน่ะ สั้นไปสั้นไปเนี่ยเขาเรียกว่าคาหิน สั้นไปสั้นไปอยู่จนขนาดนั้น แล้ว โยมลองดูนะ ชีวิตบางคนที่ได้มาทำที่ พระทักษิณแล้ว บอกให้ขมากรรมอะไรแล้วเนี่ยบางคนชีวิตพุ่งเลยโยม หลายคนมาพูดให้ฟังชีวิตพุ่งชนิดที่แปลกประหลาดมากไม่เคยนึกว่ามันจะเป็นไปมันก็เป็นไปนะ แล้วเราดูชีวิตในโลกเนี่ย อันคนที่ว่า ไม่ได้สร้างบุญสร้างทุนสร้างกุศลนะ บางทีอาตมาก็สงสารนะมันไปรวมกันอยู่นั่นตาบอดหูหนวก ง่อยเปี้ยเสียขาเป็นญาติพ่อแม่พี่น้องเดียวกันหมดไม่รู้ว่ามันไปรวมทำไมตรงนั้นนี่ไงกรรมจัดสรรนะ กรรมจัดสรร เนี่ยเหมือนกับนายตินบาล พอทำบุญเสร็จ เศรษฐีขอซื้อบุญไม่ขายเพราะอะไรขอให้ท่านเศรษฐีอนุโมทนาก็เจ้าของกฐินน่ะ เนี่ย ก็อนุโมทนากับเข็มของนายตินบาล แผ่นดินสะเทือนเลื่อนลั่นเศรษฐีเนี่ยยกฐานะของนายตินบาลเป็นมิตรเป็นสหายเลย แบ่งทรัพย์ให้เลยกลายเป็นคนที่ ได้สร้างบุญสร้างกุศลต่อแบ่งที่นาแบ่งที่บ้านแบ่งบัวแบ่งควายให้เลยเพราะรู้ว่านายตินบาลเป็นคนสร้างบุญสร้างกุศล นายตินบาลพร้อมด้วยท่านเศรษฐีตายไปก็ไปเป็นมิตรสหายกันในเทวโลกเห็นไหม คนสร้างก็ได้บุญคนทำก็ได้บุญ คนได้ปฏิบัติตามคนที่ประกอบกุศลกรรมเป็นนิดๆเนี่ย ไม่มีตกไม่มีจนผู้ให้ย่อมให้ย่อมได้ คนให้เนี่ยไม่มีวันจนจะเป็นผู้ที่ได้เพิ่มไปไม่รู้มันของอย่างนี้นะไปทำเองเถอะ แต่มานี่บอกหลายคนเลยนะว่าชีวิตเนี่ย ทำมาค้าขายเนี่ยหนึ่งอย่าเมาแต่ทำบุญเมาแต่หาเงินเลี้ยงชีวิตให้แบ่งสร้างทานบารมีมั่ง คนใดอยากจะมีทรัพย์ร่ำรวยจงเป็นผู้ให้ คนใดอยากจะเป็นคนสวยสดงดงามจงรักษาศีล คนใดที่มันที่ปรารถนาความพ้นทุกข์อยากจะให้ พ้นจากสังสารวัฏให้มันเจริญภาวนา ทำทั้งสามได้ทานศีลภาวนาศีลสมาธิปัญญายิ่งดี เพราะนั้นเวลาที่เราปฏิบัติเนี่ย ผลอานิสงส์เนี่ย มันก็เหมือนเราปลูกต้นไม้การสร้างบุญกุศลเนี่ย ถ้าทำกับพระสงฆ์ทั่วไปมันจะเหมือนกับ เรารดต้นไม้เนี่ย ปลูกมันรดมันมันก็ค่อยโต โตโตกว่ามันจะดอกให้เราเห็นมันใช้เวลาใช่ไหม3 เดือนก็เนี่ยอย่างข้าวเนี่ยข้าวกอขอก็3 เดือนเข้านาปีก็4 เดือนอย่างเงี้ย กว่ามันจะออกผลออกดอกให้เราเห็นแต่ถ้าทำกับพระอริยสงฆ์เจ้าที่ท่านออกนิโรธสมาบัติเนี่ยโอ้ ท่านเข้านิโรธสมาบัติ ตลอด7 วัน 7 คืนเนี่ยพระที่ปฏิบัติพระกรรมฐานเนี่ยบางองค์ท่านไม่บอกหรอก ไม่ท่านไม่บอกใครหรอกถ้าท่านรู้ว่าท่านเข้านิโรธคนที่จะทำนิโรธสมาบัติได้มีพระอนาคามีกับพระอรหันต์เท่านั้น โสดาสกิทายังทำไม่ได้ มีพระอนาคากับพระอรหันตาเจ้าเท่านั้นที่ท่านจะทำได้การปฏิบัติพระกรรมฐานนี่แหละ เวลาครูบาอาจารย์ไปดูที่ท่านฉันนิดเดียว ไปดูท่านฉันถ้ามันฉันไม่มากก็เหมือนอยู่ในบาตรตั้งเยอะตั้งแยะท่านก็ตักเอานี่นี่พอแล้วก็พอแล้ว ก็ไม่รู้จะกินไปทำไมเยอะแยะนะท่านไม่ได้มาห่วงขันเหมือนกับ คนที่ห่วงขันนะมุกินมื้อละเป็นหมื่นเป็นแสนเนี่ยไม่มี ท่านได้อย่างไรท่านก็ฉันนั้นตามนั่นแหละได้ พอยังอัตภาพให้เป็นไปเท่านั้นท่านพิจารณาเป็นกรรมฐานหมด พระอริยสงฆ์เจ้าท่านปฏิบัติอย่างนั้น เพราะนั้นคนที่ไปทำบุญกับพระที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเนี่ยมันจึงมีอานิสงส์มาก เวลาทางเหนือเนี่ยเวลาพระเข้ากรรมเนี่ยจนเดือนที่ เดือน 3เดือน 4เดือนพฤศจิกาธันวาเนี่ย เดือนธันวามกราหรือเดือนกุมภาที่ผ่านมาเนี่ย เขาจะมีการปฏิบัติเข้ากรรมฐาน เขาจะไปนั่งกรรมฐานเอาพระไปอยู่ป่าช้าอยู่โสสา หรือไปอยู่ลุกขมูลไปอยู่ใต้ต้นไม้ ไปปฏิบัติพระกรรมฐานอันเนี้ย คนถึงได้ไป ทำบุญสร้างกุศลกันเยอะแยะไปหมดคนถึงไปสร้างกุศลกับพระที่ท่านปฏิบัติเข้ากรรมเข้ากรรมเนี่ย เพราะนั้น <coughs> ญาติโยมทั้งหลาย เมื่อเวลาเราสร้างบุญสร้างกุศลเนี่ย ขอให้พวกเราเนี่ยตั้งจิตให้ดี เหมือนนายตินบาล ตั้งเจตนาแม้เข็มกับด้ายเท่านั้นเองอัฐบริขาร8บุญก็เกิดขึ้นกับนายตินบาลมหาศาลตายไปก็ไปเกิดเป็นเทพที่มีทรัพย์อยู่ในทรัพย์สมบัติมาก และมีปัญญาด้วย นี่คือบุญกุศลของคนเราที่ได้สร้างสม เพราะนั้นญาติโยมที่มาสร้างทานศีลภาวนาบารมีเนี่ยขอให้ยามเร่งไปเถอะ ทุนเราเนี่ยนี่คือทุนทั้งของเราชีวิตของเราทั้งชีวิต เราสร้างใหม่คน คนที่สร้างหน่อยเดี๋ยวโยมไปสังเกตดูเถอะ โยมจะรู้เอง ว่าชีวิตมันจะดีขึ้นอย่างด้านไหนมันจะดีขึ้นโดยถ้าใจเราเต็มเปี่ยมไปในนะ เปี่ยมด้วยศรัทธานี่นะโยมทำไปทำไปทำไปไม่ต้องคิดเหมือนกับเราปลูกต้นไม้เดี๋ยวมันออกดอกให้เราเอง เหมือนกับมันดอก ให้ดอกให้ผลให้แก่ตัวเราเอง มันจะเป็นอย่างนั้น เพราะนั้น ก็ขออนุโมทนาฝากไว้กับญาติโยมว่า ชีวิตเราเกิดมาเนี่ยพบพระพุทธศาสนาไม่มีอะไรดีเท่ากันแล้ว แล้วก็ทุกอย่างเนี่ยเราเกิดมาคนเดียวเราแก่คนเดียวเราเจ็บคนเดียวเราตายคนเดียว ทรัพย์แม้แต่บาทหนึ่งเราก็เอาตายไปไม่ได้เอาติดตามตัวเราไปไม่ได้ มีแต่ต้นทุนบุญกุศลที่เราสร้างนี่แหละที่จะติดตัวตามตัวเราไป ทุกภพทุกชาติที่เกิดแล้วสมบัติพวกนี้ทิ้งไว้กับโลกหมด มีแต่บุญกุศลเท่านั้นที่จะติดตามไปแก่พวกเราให้ไปเสวยสุขในบุญถ้ายิ่งไปเกิดในเทวดา สมบัติที่เป็นชั้นของเทวดาสุขมากกว่านี้ วันเวลาในโลกทิพย์ยาวนานกว่าโลกมนุษย์นัก100 ปีบนโลกมนุษย์นี่เท่ากับ2 วันบนชั้นจาตุเท่านั้นเอง ชั้นดาวดึงส์ก็แค่1 วันบนชั้นดาวดึงส์ วัน1 วันน่ะ100 ปีในมนุษย์เท่า1 วันดาวดึงส์เท่านั้น เพราะนั้นชีวิตของพวกเราสั้นนัก น้อยน้อยเดี๋ยวเดียวแป๊บเดียวมาแล้วเราก็จากแล้ว ให้รีบสร้างอะไรเราก็ไม่ใช่ได้เอาไปสมบัติพระสถานแม้ตัวเราที่เป็นของที่รักเราก็เอาตามไปไม่ได้ 1อย่าไปฆ่าสัตว์2อย่าไปลักทรัพย์3อย่าไป ประพฤติผิดในกาม4อย่าไปกล่าวเท็จ5อย่าไปดื่มกินสุราเมรัยแค่นี้ก็ดีแล้ว ขอให้ญาติโยมหมั่นไหว้พระสวดมนต์ใส่บาตรไปทุกวัน แล้วบุญกุศลก็จะติดตามเราไปไม่รู้จบไม่รู้สิ้นเกิดมาพบใดชาติใดเราจะมีคำว่าไม่มีคำว่าจนเลย